พรึบมาแล้ว line ranger อ้าวพบกันอีกแล้วนะครับพี่น้อง กับช่อง Fucking Pro ของเรานะครับ ช่องไม่เอาโปร เดี๋ยววันนี้มาทำการสุ่ม Ranger เดือนกรกฎาคมนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นมาประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับอ้าวดูซิว่า วันนี้จะสุ่มได้ตัวเทพเจ้าหรือเปล่าเขาคงสุ่มกันไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเราใช้ตั๋วผีนะครับ ที่ทางเกมนั้น ให้มานะครับนี่เห็นไหมเพิ่มโอกาสแดกนะครับ2ชนิด นะครับ มีอะไรเนี่ย brown เหรอ brown นะครับ super brown นะครับ black นะครับกับอีโคนี่ชุดชมพูนั่นเองนะครับ หรือตัวบินได้ นะครับ เพิ่มโอกาสแดกอ้าวไปดูนะครับ นี่ตัวของเราก็ตอนนี้เหลืออยู่ 1 ID เท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นขายแดกหมดนะครับ ติโป๊ะเข้าไป นี่ตัว fucking pro นะครับเวล 27 นะครับ ปรบมือต้อนรับกับตัวเทพเจ้านะครับ ตอนนี้ลีกก็อยู่ประมาณที่ 1 ของโลกเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เข้ามานานนะครับ ขนก็งอกมา 4952 นะครับ ตอนนี้ ID ละ 1,000 บาท ใครสนใจก็ QR code หรือว่า อะไรนะ หน้าเฟซนะครับ เชิญได้นะครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ 1,000 บาท ส่วนเพชรนั้นอยู่ที่ 877 โอ้โห ดูก่อนสิ 877 นั้นถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ 2,000 บาทนะครับ นี่ดูนะครับเกือบ 2,000 นะครับทำเป็นเล่นไปนะครับ แน่นอนว่าเราอัพอะไรให้ท่านแล้วอย่างเช่นอ้าวปาเพิ่งเข้าเกมหรือวันนี้โอ้โห รอมันหมุนแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณชาติหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเพ่ จะหมุนทำไมล่ะเนี่ย ทีมนะครับมาให้ดูทีมก่อนนะครับ ราคา 1,000 บาทได้อะไรบ้างนะครับ ทีมที่มีนะครับ P100 1 ตัว 2 ตัวยูฮูได้ดอนทุก ID เราปั้น P100 ให้ท่านหมดนะครับ ตัวที่ 3ยูฮู ตัวที่ 4 นะครับ แน่นอนว่ามีแล้วแต่ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับนี่ P4 นะครับ ก็ไปปั้นปั๊มเอาเองนะครับ ด่านไหนมันตกก็ไปขูดตัวเองบ้างนะครับขายกูขาย1,000เนี่ยแหละมีอะไรไหมแค่นั้นเอง <laughs> ไปไม่มีอะไรมากนะครับ ID นี้ก็เป็น ID เชือดไก่ให้ลิงดูมีกุ๊ปีกุ๊ปีกุ๊ปีหนึ่งตัว ตัวโหดที่สุดนะครับ สมัยเมดิโอโลตัสนะครับ ก็มีตัวบันไลนะครับนี่เอาไว้ combo นะครับนี่รูปการ์ตูนมันจะได้ออกมานะครับถ้าคุณไม่มี2ตัวรูปการ์ตูนจะไม่ออกนะครับ โอ้เวรจริงๆเลยตัวบันไลของเรานะครับ แล้วก็มียีราฟนะครับโอ้โหสุดโหดนะครับ โหดแม่งให้หมดทุกตัว แหมมันจะโหดไปถึงไหนนะครับใบแดง สั่งน้ำมูกแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ก็เปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวปรับทีมก่อนปึ๊บป่าหน้าโฮมนะครับ ใช้ตั๋วผีของทางเกมนะครับที่เขาแจกเนี่ยนะครับเนี่ยอาจจะแจกวันละใบ2ใบตัวผีอยู่ตรงไหนนี่กาชาโอ้โหดีดกีตาร์ อะไรอะพี่ฮะโปรโมชั่นอะไรของพี่เนี่ยเพิ่มโอกาสแดกธาตุไฟยอดนิยมไอตัวนี้นะยอดนิยม โอ้พี่เอาจริงดิ กล่องข้าวน้อยอย่างนี้นะยอดนิยมโอ้พระเจ้าช่วย โอ้นี่เข้าเกมมาหมื่นตึบนะครับนี่ตะบองเพชรยอดนิยม นะครับคุณจะยอดนิยมคุณก็เคยเชิญจับตรงนี้นิมนต์เลยนะครับนี่ตัวนอนหลับยอดนิยม โอ้โหมันลงเหวไปอย่างนี้เหรอพี่มันยอดนิยมตรงไหนเนี่ยดารุมะยอดนิยม <laughs> โอ้โห โอ้โหพระเจ้าช่วย โอ้ยเพราะฉะนั้นมาจับหน้าดีนะครับนี่ต้องการตัวบินได้นะครับส่วนไอ้หน้าตรงนี้ก็คงจะแดกเหมือนเดิมนะครับ เราจะเสี่ยงหน้านี้นะครับก็คือไม่เบาก็อีหูตั้งเนี่ยแหละนะครับโป๊ะเข้าไปโอ้โหต่อยอัปเปอร์คัตเราก็มีนะครับตัวอัปเปอร์คัตนะครับก็คือบาว P100 ของเรานั่นเองแล้วก็เอาไปโปรซะแค่นั้นเองมันก็ต่อยแบบนี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากเกมนี้ แน่นอนตัวผีที่เขาแจกนั้นตอนนี้มีอยู่37ใบโอ้โห กูล็อก กูไม่ได้เล่นมา2เดือนกูเพิ่งได้ตัว37ใบโอ้ยกูเปิดได้กี่รอบวะเนี่ยเอา5ไปหารด้วยนะครับ37ใบนะไม่ใช่ว่าเปิดได้รัวๆแบบเหมือนเกมไซตามะไม่ครับไม่ใช่นะครับไซตามะนั้นแจกใบต่อใบทั้งแดงทั้งเหลืองอะไรเยอะไปหมดนะครับส่วนเกมนี้นั้นต้องเอาไปหาร5นะครับนี่ ก็คือ5 6 30 5 7 35นั่นเอง5 5หาร5คูณ7ก็35นะครับได้ประมาณ7รอบครึ่งนะครับ <laughs> ที่เหลือมึงไปล็อกอินกันเอาเองต่อนะครับอ้าวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับแน่นอนว่ารูบี้นั้นเดี๋ยวเอาไว้จับเดือนหน้านะครับเดือนนี้คงไม่จับนะครับ800ก็เหลือรอคนมาซื้อก่อนแค่นั้นเองนะครับ แน่นอนสูตรของเราไม่มีอะไรมากนะครับตีด่าน stage พิเศษอะไรไปก่อนก็ได้นะครับนี่แล้วก็เข้ามาเล่นนะครับตรงนี้ นะครับนอกนั้นก็ปล่อยให้มันล้างไปนะครับประมาณนั้นนะครับก็สูตรเหมือนเดิม ตี stage พิเศษไปสักหนึ่งรอบแล้วค่อยไปเปิดทีละใบนะครับก็ ประมาณ7รอบก็คลิปก็ยาวประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดีนะครับยังไงก็กดดูไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งข้ามโฆษณากูด้วยล่ะนี่แน่ลงโล่ซะเลยนะครับไปเพ่ยิงเข้าไปโอ้โหโอ้โหมอนไปไหนนึกว่ามีโปรโอ้โห นึกว่ามอนหายนะครับแหมมันไม่ออกมานะครับลุยซะออกมาก็ตายหมด X หมด X หมด X โอ้โห โหดที่สุดบนโลกใบนี้ นะครับเกมยิงจากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะครับไม่สามารถตีบวกอะไรได้นะครับตอนนี้ ดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นอู้หู สองเด้งนะครับโอ้โห ปาเปิดกาชานะครับไปที่หน้ากาชาตั๋วผีนะครับตรงนี้นะครับตั๋วผี5รอบนะครับซูมไปแล้วอย่ากดพลาดนะครับกดฝั่งนี้เป็นรูบี้นะครับแน่นอนว่าเกมนี้เขาไม่แจกรูบี้คุณแล้วนะครับนอกจากคุณเติมนะครับเพราะฉะนั้นมันจะงอกมายากนะครับ เอาลองดูรอบแรกออกมาเป็นต้องการสุ่มตั๋วกาชาหมายต้องการโว้ยไปเพ่ยูฮู เคโรเคโรเคโรใบแรกออกมาเป็นบราวน์หรือว่าโคนี่หรือเปล่าอู้หูบินได้เหมือนกัน ยูฮู ตัวนี้นะครับสามารถบินได้นะครับแต่บินอยู่หน้าบ้านตัวเองนะครับแล้วก็ล้มไปตายอย่างง่ายๆนะครับเวลาถูก ฝั่งตรงข้ามยิงกลับนะครับสวนกลับนี่เด้งรับรองหายปิ้วออกมาปุ๊บหายปั๊บเลยนะครับตัวนี้นะครับก็คือตัวขยะนั่นเองนะครับตัวขยะของทางเกมที่แถมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เอาไป raid guild ได้นะครับเชิญนะครับจะแจกนี้ก็เชิญนะครับ7ดาวเหมือนเดิมนะครับหลังจากไม่ได้เข้ามา2เดือนก็ยังแจกแบบ เปอร์เซ็นต์ drop 99% คือ7ดาวตัวขาวเหมือนเดิมนะครับ อ้าวรอบที่2นะจ๊ะอ้าวคลิปกูจะ10นาทีแล้วอย่าถ่วงเวลาอีกนิดนึงนะครับขอเป็นให้คลิปมันยาวสัก10นาทีนะครับไม่ว่ากันนะครับอ้าวจะได้มีรายได้กับเขาบ้างนะครับมาไปเพ่ ยิงต่อเลยเพ่ยิงต่อ ขอบวกไอ้นี่ก่อนนะครับทำสูตรนะครับเผื่อจะออก7ดาว8ดาวบ้างนะครับมาลุย โอ้ยอีปูอีปูอีก้ามปูแม่งโผล่มาโอ้โหน่ากลัวสุดๆน่ากลัวสุดๆหมดเอ็กอีกหมดเอ็กโอ้โหตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย แต่เราโหดกว่าอยู่แล้วนะครับ ID ละ 1,000 บาท ID นี้นะครับสนใจเชิญได้นะครับโหดสุดนะครับตอนนี้วุบออกมาเป็นอู้หูสองเด้งเหมือนเดิม นี่ใส่P100แค่3ตัวนะถ้าใส่4ตัวแล้วจะขนาดไหนนะครับไปที่หน้ากาชาเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับที่เราบอกว่าเพิ่มโอกาสแดกนี่ผมไม่รู้มันเพิ่มยังไงนะครับไปดูตารางก็ดูแล้วก็งงไปงงมานะครับน่าจะเป็น7ดาวแบบ 100% เหมือนเดิมแหละครับตารางหลอกลวงอีกแล้วนะครับไปพี่ลุยเลยพี่กูรู้แล้วว่าต้องจับ ตั๋วผีใบที่2นะครับก็คือ login วันนี้ก็คือ10วันนั่นเองนะครับถึงจะจับได้2รอบนะครับอู้หู โอ้โหตัวยอดฮิตประจำเขาเรียกอะไรนะประจำเกม Line Ranger นะครับ อีตัวแกะดำของเรานั่นเองนะครับ7ดาวออกรัวๆเหมือนเดิมนะจ๊ะติดโป๊ะเข้าไป นี่นะครับ คุณรู้ได้หรือยังว่า จับ2ใบนั้นก็คือ10วันนะครับที่ทางเกมให้ล็อกแต่ละวันนั้น <laughs> ชิบหายกว่าจะได้5ใบนี่ก็คือ5วันนะเว้ย และนี่มาออกแบบนี้นะครับโอ้โหเวนี่หมดไป10ใบแล้วตอนนี้เหลือ27ใบก็คือ27วันที่เราไม่ได้มาเล่นนะครับ โอ้พระเจ้าช่วยอ้าว10นาทีแล้วกูก็เมื่อยแล้วนะครับขอไปยิงจุติสักหนึ่งรอบนะครับมันต้องแบบว่ามีสูตรหน่อยนะครับแหมนานๆจับทีก็นึกว่าทางเกมเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะแจกนู่นแจกนี่ให้บ้างนะครับไม่เลยเหมือนเดิมนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บลิงกังนี่แน่นี่แน่ลิงลิงโปลิงโปลิงโป โหที่สุดบนโลกใบนี้ นะครับใครเบื่อเกมนี้ก็ไปเล่นเกมไซตามะนะครับของเรามี ช่องเกมไซตามะอยู่นะครับมีหลากหลายเกมเลยสำหรับช่องเรานั้นเล่นเป็นทุกเกมนะครับที่แจกฟรีนะครับ โอ้ยไปพี่ อีกรอบนึงสิพี่ นี่ตัวที่3แล้วนะก็คือ15วันนะต้อง login ถึง15วันนะถึงจะได้จับตั๋วใบที่3นะเว้ยเฮ้ยเอาจริงดิแล้วพี่จะไม่ออกเลยละอ้าวไปหน้าไอ้บาวนี่บ้างไอ้บาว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 ไปเลยบาวมึงออกมาซะดีๆจะออกไม่ออกนะครับเคโรเคโรเคโรประแดบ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 ไซตาโมออกมาอัญเชิญออกมาไซตาโมไซตาโมฟุกิเปล่าอู้หูย เชื่อไม่เคยตายนะครับ7ดาวรัวๆแถมออกเป็นกบแดงให้อีกโอ้โห กูเชื่อเลยนี่แหละครับ เชื่อชั่วไม่เคยตายนะครับโอ้โห โอ้ย ทำยังไงกับมันดีเกมนี้เนอะมันไม่ออกฮะเนี่ย อ้าวลุยต่อขอตี stage พิเศษนะครับแหม เฮ้ย ไม่ไหวเลยนะครับนี่15วันนั่นนะไอ้ที่จับ3รอบนี่ เท่ากับว่าเราต้อง login ถึง15วันด้วยได้3ครั้งนะเว้ยถือว่าเป็นบุญคุณมากเลยนะครับ โอ้โห เพ่ไปเพ่ ไปเพ่แน่ ออกมาทำไมล่ะพี่พัดซะเลยโอ้โหไม่ได้ใช้ item พัดตั้งนานไอ้นี่ก็ไม่เคยลงไอ้โลก็ไม่เคยเปิดโอ้โหชนะรัวรัว ยูฮู เงินเกมนะครับวันเสาร์หูตกเยอะมากโอ้โห drop ดี drop ดีดีด้วยนะครับเกมนี้นะครับ ไป อีกกี่ใบวะเนี่ย5 4 4 รอบนะครับเอาบินได้เนี่ยแหละนะครับเครื่องบินจะออกไม่ออกวันนี้ ออกมาซะดีๆนะถ้าไม่ออกแล้วมึงโดนแน่นะไปเพ่มาหรือเปล่านะครับทัตสึมากินะครับที่เรารุ้นอยู่นะครับหรือว่าตัวด้วงก็ได้นะครับถ้า ให้ดีก็เป็นจักรพรรดิเด็กเปรตอู้หู จักรพรรดิเด็กเปรตออกมาแล้วนะครับนี่นะครับแบบ7ดาวนะครับเลือดร้อนนะครับ ตัวนี้สามารถอันตริแล้วก็เพิ่มคอคิได้นะครับ ใช่เปล่าวะ ใช่เกมนี้ว่าไม่ใช่ใช่ไหมไอชิบหายเอ้ยอยากจะแจกอย่างนี้อีกเลยเนี่ยพี่ คลิปมัน13นาทีเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆนะครับตีแม่ง stage พิเศษเนี่ยนะครับดูซิว่าแค่ตัวเนี่ย ตัวผีที่เขาแจกมานั้นมันยังไม่ออกอะไรเลยนะครับถ้าคุณจะไปหวังไอ้เพชรกาชามันออกมันก็คงจะไม่ใช่แล้วแหละดูแล้วนะครับ7ดาวมันออกรัวเกินนะครับนี่มาพี่ผมใช้นี่เลย item ทุกอย่างอู้ที่ขวางหน้าอุ้ยมีโล่โล่โอ้โหจะลงโล่ซะหน่อยแม่รีบชนะทำไมล่ะเนี่ย ไปนะครับ13นาทีแล้วอู้หู2ดาวนะครับปรบมือ drop ก็ยังทุเรศเหมือนเดิมนะครับอ้าวไปดูซิว่าการเปิดรอบที่เท่าไหร่วะเนี่ยเหลืออีก3รอบอ้าวไปเลยพี่จะได้ไม่เสียเวลาเด็กวัยรุ่นใจร้อนของพวกเรานะครับไปขาดเสลดออกมาด้วยการเป็นโล่โคควิดประแดบประแดบประแดบเคโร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 อะตอมบอกหรือเปล่าอะตอมบอกเปล่าอู้หูย อีเห็ดสดโอ้ยนี่นะครับเปอร์เซ็นต์แดกนะครับแทบจะ100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเกมนี้นะครับแถมรูบี้ก็ไม่มีแจกให้ด้วยนะครับ โอ้ยแล้วกว่าจะสะสมตัวท่านได้นี่รู้ป่ะผมสะสมเนี่ย2 เดือนนะครับมาเปิดให้ดูแล้วออกแบบนี้นะครับ โอ้ย เวียนหัวตึบนะครับเหลืออีก2รอบนะครับปายิงจุติสักรอบหนึ่งนะครับมาไป ยิงลิงกังนะครับลิงกังอู้หูไม่เห็นลิงกังอุ้ยนิทาหลับไหลลิงกังเสกงอคงอู้หู โหดที่สุดบนโลกใบนี้นะครับ โดนอะตอมของเรานะครับอันติหมูเข้าไปนะครับไส้แตกนะครับบอสอู้หูเศษเสี้ยวทับทิมหรือเศษเดนวะติโปะไม่ใช่ ไปพี่อีก2รอบนะครับถ้าพี่ไม่ออกผมก็คงจะปิดแล้วแหละนะครับ15นาทีแล้วกูไปเพนแล้ว นึกว่าเข้ามาจะ drop อะไรให้บ้างนะครับแม่ยังเหมือนเดิมนะครับเปอร์เซ็นต์ 100% นั้นก็คือ7ดาวตัวขาวนั่นเองออกมาอู้หู ปรบมือกับพี่น้อง ยูฮู จำได้ใช่ไหมว่าไอตัวบ้านี่ก็คือไอตัวเขาเรียกอะไรนะผู้เล่นใหม่ที่เขาแถมนะครับโอ้โห กลัวเขากลัวไม่ได้ครบนะครับก็เลยแถมตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งมันจะได้เป็น7ดาวแบบแม็กซ์นั่นเอง โอ้เวจริงๆนี่กูเข้ามาเสียเวลาหรือเสียอนาคตกันแน่วะเนี่ยไอเกมนี้ โอ้โหยังแจกแบบนี้นะครับมารอบสุดท้ายนะครับปากูไม่ลีลาแล้ว15นาที เปิดรอบสุดท้ายแล้วก็เพ่นแยกย้ายนะครับ รู้อยู่แล้วว่าความขี้ของเกมนี้กับความเคี่ยวนั้นมันเยอะเกินเคโรเคโรบะแดบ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 ฟูกิมาไหมทัตสึมากิทัตสึมากิโอ้โห ได้ของดีที่สุดบนโลกใบนี้นะครับ โอ้โหนะครับหลังจาก สะสมตัวที่ทางเกมนั้น แจกให้นะครับก็คือ2เดือนนะครับแต่แจก7ดาวรัวๆปรบมือหน่อย ค่าการ drop นะครับนี่ไปดูนะครับนี่หมดตัวแล้วนะครับ หมดตัวแล้วนะครับนี่จะสิ้นเดือนแล้วนะครับก็ ไอสิ่งที่ได้มานั้นแน่นอนว่าคือ ฟึบเข้าไป มี แดเนียลปรบมือหน่อยโอ้โห จอมอันตินะครับอันนี้จอมอันติเลยนะครับอันติทีก็เขาเรียกแล้วติดมึนเสกสถานะ ติดไก่อะไรก็ว่าไปนะครับมงไม่ใช่มูลนะครับตัวแท้งของเราโอ้โห นี่แถมเด็กอนุบาลหรือเปล่าเนี่ยพี่อ้าวอีเห็ดสดโอ้โห โอ้โหของดีที่สุดเลยนะครับ2เดือนที่ไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับนี่บราวเลือดร้อนโอ้โห ตัวแท้งนะครับสายแท้งแบบสะท้อนพลังได้นะครับ นี่กลัวไม่มีกบนะครับที่จะไปบวกไอ้พวก7ดาวตัวขาวนะครับทางเกมแถมตัวแดง7ดาวให้อีก1ตัวยูฮู ดีใจที่สุดในโลกนะครับอ้าวยังไม่พอเท่านั้นนะครับยังมีอีแกะดำอีกโอ้โห โอ้โหและตัวสุดท้ายตัวแรกที่เราจับได้ก็คือเวทเจมยูฮู เห็นแล้วนะครับสภาพดูไม่จืดเลยนะครับตัวผีตัวฟรีอะไรก็แล้วแต่นะครับยังแดกเหมือนเดิมนะครับ7ดาวเพราะฉะนั้นก็ กูไปเล่นเกมไซตาโมะต่อดีกว่านะครับสำหรับวันนี้เอาคลิปสั้นๆแค่นี้นะครับแบบฮาๆไม่ต้องไปซีเครียดนะครับมีแซวกันบ้างนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้เย่ไปแล้วเกลือแม่งทั้งชีวิต yes